กระทรวงศึกษาธิการจัดโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยหลักสูตรการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรมในการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมค่านิยมคนไทย 12 ประการครับ นายวัชรินทร์จำปีรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาหลักสูตรการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรมในการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการรุ่นที่ 9 และรุ่นที่ 10 ณ ห้องประชุมมหาวิทยาลัยหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยโครงการดังกล่าวเป็นการดำเนินงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการโดยมอบหมายให้สถาบันพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาเป็นผู้จัดการอบรมในครั้งนี้ได้เชิญดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยาผู้บริหารสูงสุดของโรงเรียนสัตยาไสยจังหวัดลพบุรีเป็นวิทยากรมีผู้เข้าร่วมอบรมประกอบด้วยผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดสงขลา สตูล ยะลา พัทลุง ปัตตานี นราธิวาส นครศรีธรรมราช ตรัง ชุมพร กระบี่ พังงา ภูเก็ต และจังหวัดสุราษฎร์ธานี จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนเข้าร่วมในการอบรมครับ
ครับกระทรวงศึกษาธิการก็ได้รับนโยบายจากรัฐบาลนะครับที่จะส่งเสริมค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ซึ่งรัฐบาลได้กำหนดให้เป็นแนวทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้ชนในชาตินี้มีความรักความปรองดองสามัคคี แล้วก็มีคุณธรรมซึ่งเป็นแนวปฏิบัติที่ดีแก่ประชาชนทั่วไป ก็มอบกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่จะขับเคลื่อนนโยบายนี้ไปสู่นักเรียนนะครับ เราก็ได้จัดให้มีการฝึกอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการนะครับจำนวน 10 รุ่นรุ่นละประมาณ 1,000 คนนะฮะ เราคิดว่าเมื่อครูได้รับความรู้ความเข้าใจ ที่ถูกต้องแล้วเนี่ยแล้วก็นำไปสู่การถ่ายทอดปลูกฝังค่านิยมเหล่านี้ให้กับเด็กนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เด็กเนี่ยจะเป็น ประชาชนในวันข้างหน้าที่มีคุณภาพนะครับมีความรักความปรองดองสามัคคีมีคุณธรรมมีจริยธรรมที่ดีนะครับ
ผู้เข้ารับฟังเนี่ยได้กรอบได้แนวคิดในการที่จะบอกว่าอ๋อการกระบวนการคิดวิเคราะห์เรื่องการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนเนี่ย สอดแทรกได้อย่างไร ท่านอาจารย์วิทยากรดร.องค์ให้แนวคิดกับเขาว่า เพียงแต่ ปัดหรือเพียงแต่ใช้คำพูดในเชิงบวก ในหลักสูตรในทุกวิชา และ ได้ประสบการณ์ตรงจากท่านอาจารย์เองซึ่ง นำวิธีการคิดตรงนี้ไปใช้ในโรงเรียนสัตยาศัยซึ่งเป็นโรงเรียนของท่านอาจารย์ เพราะนั้นจึงได้ประสบการณ์ตรงด้วย แล้วได้วิธีการที่ตรงใจกับคุณครู เพราะฉะนั้น ในระยะที่2เนี่ยที่จะอบรมอีก10 รุ่นเนี่ยซึ่งจะเริ่มดำเนินการในปลายเดือนเมษา ไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาเนี่ยในภูมิภาคต่างๆเหมือนเดิมเนี่ยโดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคตะวันออก ซึ่งเราจะลงไปลงเต็มที่เนี่ย ก็จะเอาข้อคิดเห็น ไปเติมเต็มให้มากที่สุด เพราะตอนนี้ก็ถือว่าความพึงพอใจของ ฝ่ายจัดเอง ความพึงใจของผู้เข้ารับการอบรมเองเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรหรือค่อนข้างมากนะฮะเพราะฉะนั้นพอในรุ่นที่2เราคิดว่า เราจะเอาข้อคิดเห็นเพิ่มเติมจากการประเมินผลของผู้อบคุณเนี่ยของผู้อบรมเนี่ย ไปเติมให้เต็ม แล้วก็ จะ นำเรียนวิทยากร แล้วก็นำเรียนท่านปลัดกระทรวงท่านดร.สุศรีวงศ์สมานและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้รับรู้เรื่องนี้เพื่อจะเสริมไปการพัฒนาที่จะต่อยอดหรือขยายผลในการ อบรม ในรุ่นต่อไปครับ
ค่ะ จำเป็นมากดีมากค่ะที่ถ่ายทอด อบรมให้กับครูบาอาจารย์เพราะครูบาอาจารย์นั้นคือพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ ของเด็กๆนะคะ นั้นเขาก็จะได้นำความรู้นี้ไป ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อพัฒนาการศึกษาของชาตินะคะโดยเฉพาะวิทยากร ท่านนี้นะคะท่าน สุดยอดแหละเป็นวิทยากรระดับโลกนะคะคนที่ได้มาฟังในวันนี้นั้น โชคดีมากๆแล้วเขาก็ตั้งใจจริงๆนะฮะมีสมาธิมากเลย ในฐานะที่ เราเป็นเจ้าของสถานที่ ก็ ยินดีและดีใจอย่างยิ่งว่า เราก็ได้มีส่วนร่วม นะคะที่ ได้ช่วยการจัดการอบรมเพื่อมาพัฒนาชาติบ้านเมืองนะคะ
ก็จากที่ได้รับการอบรมในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าการพัฒนา คือมันขึ้นอยู่กับตัวครูด้วยนะคะ ที่เราจะนำพาเด็กของเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จในอนาคตข้างหน้า ถ้าครูดีเด็กเราก็ดีนะคะ ดังนั้นครูทุกคนจะต้องพยายามปลูกฝังนักเรียนของเราให้เป็นคนดีก่อน แล้วถึงจะสามารถจะเป็นคนเก่งได้ในอนาคตนะคะ และก็คิดว่านะในการฟังในครั้งนี้นะคะ คิดว่าอาจารย์เนี่ยได้ให้ความรู้ตรงประเด็นนะคะ คิดว่าทุกคนสามารถจะนำไปปฏิบัติจริงได้ทันที ไม่ต้องรอเวลานะคะ ซึ่งเราจะนำพาประเทศไทยของเราให้กลายเป็นคนดีทั้งประเทศได้นะคะ
ก จากครั้งแรกเลยค่ะที่มาโครงการนี้ยังคิดว่าควรจะเป็นแค่คุณครู แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ เหมือนกับที่ท่านพูดมาทั้งสองท่าน ไม่ว่าจะเป็นท่านวัชรินทร์นะคะ หรือท่านอาจองค์เนี่ยจะบอกเลยว่าผู้บริหารเนี่ยสำคัญนะคะ กับการที่จะต้องรับนโยบายไป แล้วก็นำสู่การปฏิบัติพอเราได้เข้ามาจริง ๆ มีความรู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลยค่ะ ที่เราได้เดินทางไกลมา แล้วก็มารับความรู้ตรงนี้ ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม 12 ประการที่เราจะบูรณาการได้ยังไงนะคะ ข้อคิดอันแรกเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าแล้วก็รู้สึกดีก็คือ ท่านวัชรินทร์บอกว่าความดีต้องมาก่อน อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะคะ เพราะถ้าเราทำดีเราคิดดี ถ้าเราทำอะไรออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยทุกๆอย่างจะต้องดีแล้วเราก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ พอได้ฟังจากท่านอาจองค์นะคะ เป็นอะไรที่เราภาคภูมิใจเลยว่าท่านให้มาโดยตลอด เราฟังท่านมาโดยตลอด วันนี้พอได้มาฟังอีกครั้งหนึ่งเราก็ยังคิดเลยว่าหลักคุณธรรม 12 ประการนะคะ ที่เราจะไปบูรณาการกับการเรียนการสอน เราจะต้องทำได้แล้วก็ทำได้อย่างดีที่สุดก็คือเราไม่มีว่าฉันต้องการความสุข ตัดคำว่าฉันกับความต้องการออกไป เราจะเหลือแต่ความสุข เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำทุกๆ ครั้งเนี่ยเมื่อเราได้ทำลงไปแล้วก็จะรู้สึกดี เมื่อรู้สึกดีเราก็จะมีความสุข เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ที่เราได้รับความรู้จากทั้งสองท่านนะคะ สามารถที่จะนำไปบูรณาการแล้วก็ส่งต่อไปยังคุณครู ที่ส่วนหนึ่งคุณครูก็มาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็คงจะได้รับไปเยอะ แล้วก็ส่งต่อไปยังกับเด็ก เช่นงั้นบอกว่า1คนถ้าขยายเป็น10คนทำกันต่อๆไปจาก1เป็น10เป็นหมื่นเป็นแสน เพราะนั้นมันต้องครอบคลุมไปทั้งประเทศ ความสุขจะกลับคืนมาสู่ประเทศไทย แล้วก็จะเป็นคนดีของสังคมในที่สุดค่ะ